สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลกับป้าแตนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทุกคนจ๋าวันนี้หนิงก็จะพาทุกคนมาดู เอ่อลีลาท่าทางการเต้นนะคะของลุงพลกับป้าแตนในเวทีแรกนะคะของวันลอยกระทงนะคะเนาะนี่นะคะคือชุดที่ลุงพลกับป้าแตนนะคะได้ใส่ขึ้นเวทีนะคะ คือเวทีแรกนะคะสีนี้นะคะ แล้วเราก็จะพาทุกคนไปนะคะดูท่าทางลีลาการเต้นของลุงพลกับป้าแตนนะคะในบทเพลงงัดทั้งงัดนะคะทุกคนจ๋าไปดูกันเลยนะคะว่าจะเด็ดแค่ไหนนะคะไปดูกันเลยจ้า
ว่าเจ้าแม่ที่ให้แสดงใจที่